ก็จะมีข้อหาที่คนส่งภาพขาย Shutterstock แล้วไม่ผ่านนะครับ โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยจะต้องเจอข้อหานี้แน่นอนนะครับ ก็คือจะมีอยู่ สอง ข้อหาที่เจอบ่อยมากนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยคือโฟกัสนะครับ สอง เลยก็คือ noise นะครับ แล้วก็ film grain อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอย่าง และก็อธิบายอย่างละเอียดเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็คือมีคนส่ง inbox มาถามผมเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ผมก็ขอถือโอกาสทำคอนเทนต์นี้ในการตอบคำถามครั้งเดียวเลยแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะมาเริ่มจากคำว่าโฟกัสก่อนนะครับ ความหมายของข้อหานี้คืออะไรนะครับอ่าถ้าแปลตรงๆเลยเนี่ยก็คือแปลว่าถ่ายรูปไม่ชัดครับ คุณถ่ายรูปยังไม่ชัดก็คือวิธีการแก้ปัญหาก็คือไปถ่ายมาให้ชัดแล้วคุณจะผ่านครับ อาจจะงงได้ว่าไม่ชัดแล้วมันไม่ชัดยังไงใช่ไหมผมก็จะขออธิบายแจกแจงเป็น สาม ข้อนะครับว่าคำว่าโฟกัสที่แปลว่าถ่ายไม่ชัดเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือการถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวนะครับแล้วเราถ่ายไม่ชัดเช่นอ่าพวกพวกสัตว์นะครับหรือว่าคนที่กำลังเดินหรือว่าเคลื่อนไหวเนี่ยแล้วเราถ่ายไม่ชัดนะครับ เช่นอาจจะตั้ง speed shutter ต่ำเกินไปมันก็เลยไม่ชัดเป็นต้นนะครับ อันนี้คือความหมายของการถ่ายไม่ชัดในประเด็นแรกนะ อันที่สองคือโฟกัสผิดจุดนะครับ เช่นคุณอาจจะถ่ายหน้าหน้านางแบบใช่ไหมแต่ว่าดันไปโฟกัส background ข้างหลังอ่ะแล้วหน้านางแบบมันเบลออันนี้เรียกว่าโฟกัสผิดจุดนะครับ ไปเบลอในสิ่งที่ไม่ควรเบลอแต่ว่าดันไปชัดในสิ่งที่ไม่ควรชัด แบบนี้เรียกว่าโฟกัสผิดจุดนะครับ ประเด็นที่สามคือถ่ายชัดไม่ครอบคลุมสิ่งที่ควรชัด ก็คือบางทีอาจจะเป็นวัตถุที่เราควรจะถ่ายให้มันชัดทั้งก้อน แต่ว่าเราดันไปถ่ายชัดแค่บางส่วนเนี่ย อันนี้ก็จะไม่ผ่านนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ผมมีภาพตัวอย่างครับอ่าอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างที่ผมขออนุญาตจากลูกเพจนะครับ ก็มีคน inbox มาหาผมนะครับ ประเด็นนี้แหละว่าเขาส่งภาพนี้ไปแล้วทำไมไม่ผ่านนะครับ โดนข้อหาโฟกัสนะครับอ่าผมก็ขอยืมภาพนี้นะครับ เป็นกรณีศึกษานะ ถ้าเจ้าของภาพเห็นคลิปนี้ก็สามารถพิมพ์มาทักทายใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ก็คือภาพนี้เนี่ยเจ้าของภาพนี้เขาถ่ายเป็นโหมด auto นะครับ ซึ่งการถ่ายภาพโดยเฉพาะภาพสัตว์เนี่ยห้ามถ่ายโหมด auto เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าสัตว์เนี่ยจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย การตั้งค่ากล้องเนี่ยจำเป็นต้องตั้งค่าให้มี speed shutter ที่สูงหน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถหยุดสัตว์ให้นิ่งได้นะครับ จะเห็นว่าภาพนี้โดนข้อหาโฟกัส ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็ตัวกระรอกเนี่ยน่าจะเบลอนะครับ ถ้ามีการซูมไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเบลอหน่อยๆ นั่นแสดงว่าเมื่อเราตั้งเป็น auto เนี่ย speed shutter อาจจะต่ำเกินไปไง มันก็เลยทำให้ไม่ชัด เราก็จะโดนตกข้อหาเรื่องโฟกัสได้นะครับอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นคนเดียวกันส่งมานะครับ ก็คืออันนี้ก็โดนข้อหาเดียวกันเลยนะครับ ข้อหาโฟกัส ก็จะเห็นว่า มีหลายอย่างที่เข้าข่ายไม่ชัดนะครับอ่ะอันแรกเลยเห็นมือไหมครับมือด้านล่างเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวมือมือไม่ชัดเห็นไหมครับเพราะว่าเขาใช้โหมด auto ในการถ่ายภาพนี้ด้วยก็คิดว่า speed shutter น่าจะต่ำไปทำให้มือเบลอนะครับประการที่สองเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยก็คือภาพนี้นะครับมือขวาของเขาเนี่ยจะชัดแต่ว่าตัวพิซซ่าที่อยู่ในถาดเนี่ยจะเบลอนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยตามหลักก็ควรให้พิซซ่านะครับทั้งถาดเลยเนี่ยชัดชัดแบบครอบคลุมจะดีที่สุดนะครับจะเหมาะสมกว่าภาพนี้ก็เลยโดนตกข้อหาโฟกัสนะครับเนื่องจากว่าถ่ายไม่ชัดมือก็เบลอนะครับเกิดจากการเคลื่อนไหวแล้วก็ วัตถุที่ควรจะชัดทั้งภาพเนี่ยก็ชัดแค่บางส่วนก็คือภาพแบบนี้เนี่ยควรตั้ง speed shutter ให้สูงแล้วก็ใช้ f-stop ที่แคบนะครับเพื่อให้มันชัดลึกไงให้มันชัดครอบคลุมทั้งภาพนะครับซึ่งในฐานะนักถ่ายภาพสต็อกเนี่ยคุณจะต้องฝึกในการควบคุมกล้องนะครับห้ามใช้โหมด auto เด็ดขาดคุณจะต้องฝึกการใช้กล้องฝึกการถ่ายภาพให้คมชัดนะครับคุณถึงจะส่งแล้วผ่านนะครับก็คือยังไงคุณก็ต้องฝึกฝนนะครับถ้าคุณเป็นมือใหม่ไม่มีทางลัดในเรื่องนี้โอเคนะครับสำหรับหมวดโฟกัสเคลียร์นะครับมาดูในข้อหาที่สองนะครับที่คนตกกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือเรื่อง noise นะครับแล้วก็จะมีสังเกตว่ามันจะมีแบบคำว่าเนื้อฟิล์มด้วยนะครับก็คือคำว่า noise กับเนื้อฟิล์มเนี่ยมันคนละข้อหากันนะคนละอย่างกันเลยแต่ว่าเขาเอามามัดรวมกันไงเอามาเป็นข้อเดียวกันจริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าข้อหา noise กับข้อหาเนื้อฟิล์มเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับข้อหา noise ก็คือการที่เราเนี่ยถ่ายในที่แสงน้อยนะครับหรืออาจจะอ่ะเปิด ไอ เอส โอ ที่สูงเกินไปเนี่ย noise มันก็จะมานะครับเพราะว่าถ้าเราถ่ายในที่มืดๆเนี่ยนะครับแล้วมีการดัน ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นเพื่อให้ภาพเนี่ยมันสว่างขึ้นเนี่ย noise มันจะมาแน่นอนนะครับมันจะเป็นจุดเม็ดๆนะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะสำหรับมือใหม่ที่อาจจะไม่เข้าใจคำว่า noise คืออะไรนะอันนี้เป็นต้นนะครับ noise มันก็คือแบบเป็นจุดเม็ดๆน่ะที่มันขึ้นมาในภาพนะครับเวลาที่เราถ่ายในที่มืดน่ะที่มีแสงน้อยเนี่ยเวลาที่เราแบบใช้ ไอ เอส โอ ในการ boost สัญญาณให้มันสว่างขึ้นเนี่ย noise มันจะเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นจุดเม็ดๆซึ่งถ้า noise เยอะขนาดนี้เนี่ยเราส่งไปไม่ผ่านแน่นอนนะครับเราจำเป็นต้องมีความรู้ในการตั้งค่ากล้องนะครับต้องปรับ ไอ เอส โอ ให้ต่ำๆนะครับ speed shutter รูรับแสงให้มัน balance กันแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องนะครับถ้าถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนะครับซึ่งอันนี้คุณก็ต้องไปฝึกฝนนะโอเคอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือคำว่าเนื้อฟิล์มคำว่าเนื้อฟิล์มจะคนละอย่างกับคำว่า noise นะครับความหมายไม่เหมือนกันเลยสำหรับข้อหาเนื้อฟิล์มเนี่ยจะหมายถึง grain ภาพที่มันมีการแตกของชั้นสีนะครับอาจจะเป็นชั้นๆนะครับหรืออาจจะเป็นเม็ดๆของสีเนี่ยที่มันแตกนะครับก็คือพิกเซลสีที่มันแตกส่วนใหญ่แล้วจะเกิดในภาพที่มันมีการไล่เฉดนะครับเช่นท้องฟ้าเป็นต้นนะครับซึ่งมักจะเกิดจากการถ่ายด้วยกล้องมือถือเนื่องจากว่ากล้องมือถือเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ที่เล็กไงมัน สู้กล้องใหญ่ไม่ได้นะครับเวลาที่เราไปถ่ายภาพที่มันมีการไล่เฉดสีมากๆเนี่ยภาพมันจะแตกเม็ดสีมันจะแตกนะครับอ่ะผมขอยกตัวอย่างภาพนี้อันนี้ก็เป็นคนจากในเพจนะครับ inbox เนี่ยมาหาผมว่าเออเขาส่งภาพนี้ไปแล้วโดนข้อหา noise นะครับ noise แล้วก็ film grain นะครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาตกนะก็คือภาพนี้เขาถ่ายจากกล้องมือถือนะครับแล้วก็ถ่ายตอนกลางวันกลางแจ้งแบบสว่างเลยนะครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าก็คือถ่ายกลางแจ้งแล้วสว่างมากเลยแต่ทำไมตกข้อหา noise ได้นะครับเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตกข้อหา noise ครับเขาตกในข้อหา film grain ก็คือเมื่อเราทำการขยายแล้วก็แบบซูมดูท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออท้องฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างแตกเป็นชั้นๆนะครับมันจะเป็นเม็ดๆนะครับมันจะไม่ค่อยชัดอ่ะสีตรงท้องฟ้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะแตกๆก็คือมันเป็นข้อจำกัดของกล้องมือถือครับที่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเล็กกว่ากล้องใหญ่ไงเวลาถ่ายภาพลักษณะนี้เนี่ยมันจึงมีปัญหาแล้วไม่ผ่านได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะถ้าจะถ่ายภาพก็อาอาจจะต้องลุ้นนิดนึงว่าจะผ่านไหมในประเด็นนี้นะครับผมก็บางทีถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ยก็ไม่ผ่านเพราะเรื่องนี้บ่อยเลยก็ต้องทำใจนะครับถ้าตัดปัญหาเลยเนี่ยก็พยายามพกกล้องใหญ่ดีกว่านะครับก็โอกาสผ่านเนี่ยก็จะสูงกว่ามากนะครับโอเคเคลียร์ไหมครับสำหรับสองข้อหาที่เพื่อนๆมือใหม่เนี่ยเจอกันบ่อยมากนะครับคลิปนี้ก็เป็นการมาตอบปัญหาแบบเคลียร์ๆแล้วก็ละเอียดเลยนะครับก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มต้นมาขายภาพไม่นานเนี่ยแล้วอยากที่จะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการขายภาพผมก็ทำคอนเทนต์ฟรีๆนะครับสอนใน YouTube นะครับหลายคลิปเลยสามารถที่จะไปดูได้นะครับทั้ง YouTube ทั้งอ่า Facebook ทั้ง TikTok นะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับผมเปิดคอร์สด้วยนะคอร์สเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์มีชื่อคอร์สว่าหาเงินจากกล้องมือถือนะครับในคอร์สนี้ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการสมัครการขายภาพนะครับสอนวิธีการถ่ายรูปเบื้องต้นนะถ้าใครแบบกังวลว่าไม่มีพื้นฐานถ่ายรูปไม่เป็นเลยอ่ะคอร์สนี้ผมสอนด้วยนะครับ basic การถ่ายภาพแล้วก็สอนการอัปโหลดการใส่ keyword พวกนี้นะครับผมก็จะสอนอย่างลงลึกและเป็นระบบนะก็จะสอนเทคนิควิธีการขายทำยังไงให้ขายดีอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็จะมีเนื้อหาบางส่วนเนี่ยที่ลึกกว่าสอนฟรีนะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะผมสอนฟรีหน้าเพจไปเยอะแยะแล้วถ้ามาลงคอร์สเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมนะครับก็คือตอบได้เลยว่าไม่เหมือนกันนะครับในคอร์สจะสอนลึกกว่านะครับถ้าใครแบบอยากเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาเนี่ยอยากเรียนแล้วก็อยากเข้าใจแล้วก็เก่งเร็วๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาลงเรียนได้นะครับสามารถที่จะไลน์มาหาผมได้นะครับไลน์ชื่อว่า line at boygophoto นะครับสามารถทักมาได้เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดคอร์สไปให้นะครับหรือ inbox มาทาง Facebook ก็ได้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ